ในปี 2025 นี้คุณคิดว่าเทรนด์ผู้บริโภคที่มีต่อโซเชียลมีเดียยังเหมือนเดิมอยู่ไหมครับ ผมจะบอกเลยว่าเทรนด์ของผู้บริโภคนั้นมีการปรับเปลี่ยนนะครับไวมากๆนะครับ เมื่อก่อนครับเทรนด์ของผู้บริโภคเนี่ยตามทฤษฎีเลยนะเขาจะเปลี่ยนกันทุกๆประมาณ 10 ปี จากนั้นเมื่อเทคโนโลยีมันเร็วมากขึ้นครับมันเริ่มปรับมาเป็น 5 ปี แล้วปัจจุบันตั้งแต่ผ่านช่วงโควิด -19 มานะครับต้องบอกเลยว่าเทรนด์ของผู้บริโภคและเทคโนโลยีนั้นมีการอัปเดตแบบปีต่อปีเลยครับ วันนี้ครับผมมี 3 สิ่งที่จะช่วยทำให้คุณตามเทรนด์ของผู้บริโภคได้ไวมากขึ้นในปี 2025 ครับ ตัวแรกครับ ในปัจจุบันนะครับเทรนด์ของผู้บริโภคเนี่ยเริ่มมีการช้อปปิ้งผ่านอีคอมเมิร์ซมากขึ้น ดังนั้นครับหนึ่งสิ่งที่สามารถเข้าไป support ผู้บริหารหรือทีมการตลาดได้มากขึ้น นั่นก็คือ AI agent หรือพวก AI bot ครับ ในปัจจุบันคุณรู้ไหมครับว่าบางครั้งเวลาที่คุณมีการพิมพ์แชทกับเพจหรือกับร้านค้า บางทีคนนั้นอาจจะไม่ใช่มนุษย์ก็ได้ครับ ในปัจจุบันครับเรามี AI agent นะครับที่สามารถตอบโต้นะครับได้มากกว่า AI ที่เป็นบอทแบบสมัยก่อนแล้ว เมื่อก่อนระบบบอทก็คือสร้าง template ให้ AI นำชุด template เข้าไปตอบแบบบอทเพราะฉะนั้นในการตอบทุกครั้งมันจะเหมือนกันเสมอ แต่ในปัจจุบันครับ AI agent นะครับสามารถที่จะสอน AI ได้ว่าสินค้าของเราเป็นอะไรแบบไหนบ้างนะครับ จากนั้นให้ AI ทำการ generate คิดขึ้นมาครับว่าคุณควรจะตอบโต้กับลูกค้าแบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้นในการตอบโต้กับลูกค้าเนี่ยก็จะมีความไม่เป็นบอทมันจะเริ่มมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นครับ ตรงนี้เองเนี่ยช่วยทดต้นทุนนะครับในเรื่องของการใช้ระบบแอดมินได้เยอะมากๆครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ทำให้ธุรกิจของเรานะครับสามารถตอบโจทย์กับเทรนด์ของอีคอมเมิร์ซในโลกปี 2025 ได้มากขึ้นครับ ต่อมาครับเมื่อก่อนเวลาที่เราไลฟ์ขายสินค้านะครับก็จะเป็นแค่การเปิดกล้องไลฟ์แล้วก็เอาสินค้าเข้ามารีวิวเข้ามาโชว์นะครับกลายเป็นเรื่องปกติ แต่ปัจจุบันครับผมจะบอกว่าเทรนด์ของผู้บริโภคนะครับต้องการความ entertain มากขึ้นครับเพราะฉะนั้นครับจากเมื่อก่อนที่เราไลฟ์ขายสินค้าเฉยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นไลฟ์ช้อปปิ้งทีวีครับนั่นก็คือมันจะเริ่มมีการแฝงในเรื่องของ entertainment มากขึ้นนะครับมีความสนุกมากขึ้น เริ่มมีเรื่องราวมากขึ้น เริ่มมีความสนุกสนานต่างๆ ที่เป็นการดึงดูดให้ผู้บริโภคหรือลูกค้าเนี่ยอยู่กับช่อง Shopping Live ของเรามากขึ้นนะครับเทรนด์ปัจจุบันนะครับต้องบอกเลยว่าผู้บริโภคเนี่ยไม่ได้ซื้อสินค้าแค่ในทีวีอย่างเดียวแล้ว แต่เขาเนี่ยให้ความสนใจกับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวของเขามากๆ นั่นก็คือในเรื่องของ mobile ครับและหลาย ๆ ครั้งในหลาย ๆ บริษัทเองเนี่ยก็มีการสร้างแรงดึงดูดครับไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์แบบมีการ entertain เข้ามา หรือมีการนำพวกอินฟลูเอนเซอร์หรือ micro influencer เนี่ยเข้ามาร่วมกับไลฟ์ของเรามากขึ้น เพื่อสร้างความน่าสนใจนะครับเพื่อจะทำให้ลูกค้าเนี่ยอยู่กับ live commerce ของเราเนี่ยมากขึ้นด้วย และสิ่งที่ 3 ครับที่เรานิยมทำกันมากขึ้นในปี 2025 นั่นก็คือการสร้าง community ครับ หลาย ๆ ครั้งครับการสร้าง community นะครับผมจะช่วยเป็นการยกระดับของกลุ่มลูกค้าที่เป็น loyalty program ได้มากขึ้นนะครับ เพราะเมื่อก่อนครับเวลาที่เราจะทำ loyalty program เนี่ยมันค่อนข้างต้องใช้เงินทุนสูงมาก ไม่ว่าจะทำระบบ CRM หรือจะทำระบบ broadcast หรือจะทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับมันใช้งบประมาณค่อนข้างมาก หลัง ๆ มาเนี่ยนักการตลาดเลยใช้ทางลัดโดยการสร้าง community ขึ้นมาเลย เพื่อเป็นศูนย์รวมนะครับผมให้ลูกค้าที่ใช้สินค้าประเภทเดียวกัน หรือมีปัญหาที่เป็น pain point ประเภทเดียวกันมาอยู่รวมกัน เพื่อให้เกิดการพูดคุยกันเกิด community ในการสื่อสารต่างๆ ช่วยให้เกิดความน่าเชื่อถือซึ่งกันและกัน ช่วยให้เกิดการรีวิวซึ่งกันและกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเทรนด์ในการสร้าง community เนี่ยค่อนข้างได้รับความนิยมมากในปี 2025 ครับ และ 3 สิ่งที่ผมพูดมานะครับเป็นเพียงแค่บางส่วนนะครับที่จะทำให้ธุรกิจของคุณจับกับเทรนด์ของผู้บริโภคในปี 2025 ได้สนุกมากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณนะครับอาจจะยังมี crack อยู่หรืออาจจะยังมีข้อสงสัยอยู่นะครับว่าจะทำยังไงดีให้สินค้าหรือบริษัทของเรานะครับสามารถตามเทรนด์ของผู้บริโภคในปี 2025 ได้ทัน คุณลองทักมาพูดคุยกับเราก่อนได้ครับ เรามีไอเดียต่างๆ มากมายครับที่สามารถแบ่งปันให้ได้นะครับ ที่สำคัญผมจะบอกว่าถ้าวันนี้คุณมีปัญหาเรามาพูดคุยกันก่อนเพราะปรึกษาฟรีครับ ก็ถ้าสนใจก็สามารถ inbox เข้ามาในช่องทางทางเพจได้เลยนะครับ เรายินดีให้คำตอบและให้คำแนะนำเสมอครับ